การสอนศาสนาลูกเนี่ย เป็นภาระหน้าที่ของพ่อและแม่โดยตรง ถ้าวันนี้ท่านไม่มีความสามารถ อัลลอฮ์จะกำกับ หนึ่งจุดหนึ่ง ให้ท่านต่อไป ท่านจะส่งลูกท่านไปให้เขาได้รับการเรียนรู้โดยความสามารถของท่านกับใครเราก็ว่ากันต่ออิสลามนี่ทำอะไรแล้วเนี่ยไม่ใช่ไร้สาระ ไม่ได้เรียนเอาเกรด แต่เรียนเอากลัว อิสลามไม่ต้องเรียนเอาเก่ง ไม่ได้เรียนให้เขาเป็นคนกล้า แต่อิสลามสอนเขาว่าถ้าเธอเรียนเมื่อไหร่จบหลักสูตรเธอต้องกลัว กลัวพระเจ้า กลัวว่าตัวเองไปต่อไม่ได้ กลัวว่าตัวเองไม่มีความสุขในโลกหน้า แล้วเราก็ต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะเราเป็นบุคคลที่รับผิดชอบเบอร์หนึ่งนะครับโดยตรงครูเนี่ยผมยังไม่ได้คุยว่าจะปัดความรับผิดชอบให้กับเขา การสอนศาสนาลูกเนี่ย เป็นภาระหน้าที่ของพ่อและแม่โดยตรง ถ้าวันนี้ท่านไม่มีความสามารถ อัลลอฮ์จะกำกับ หนึ่งจุดหนึ่ง ให้ท่านต่อไป ท่านจะส่งลูกท่านไปให้เขาได้รับการเรียนรู้โดยความสามารถของท่านกับใครเราก็ว่ากันต่อ แต่ถ้าหากว่าในเบื้องต้นท่านมีความสามารถวาญิบท่านต้องสอนกุรอานลูกเอง ท่านต้องสอนฟัรดูอีนลูกเองไม่ได้จำเป็นเลยที่เขาจะต้องเข้ามาเรียนในโรงเรียนศูนย์อบรมสอนศาสนาและจริยธรรมประจำมัสยิดไม่ว่าจะชื่อโรงเรียนอะไรก็ตามในโลกใบนี้ นั่นคือภารกิจหน้าที่สำคัญของตัวท่านเองคำว่าพ่อและคำว่าแม่ ยากอยู่นะครับคนหนึ่งที่เขาจะเป็นพ่อเป็นแม่และสร้างครอบครัวขึ้นมาด้วยลูกคนเดียว และวันนี้เราไม่ได้มีลูกคนเดียว อย่างครูนี่มีลูกสิบคน ความรับผิดชอบก็เยอะหน่อย นอกจากสอนเด็กปอเนาะแล้วกลับไปบ้านเด็กที่เรียนซะนะวีลูกที่เรียนอยู่ในระดับเอียดาดีแล้วยังมีลูกที่อยู่ในระดับพวกเธออีก ที่ต้องไปรับผิดชอบทั้งกุรอานและฟัรดูอีนถามว่าเหนื่อยไหมตอบสั้นเลยเหนื่อยมาก แต่ถามว่าทำไมต้องเหนื่อย เพราะนั่นคือความรับผิดชอบ ถ้าไม่เหนื่อยบอกว่าอยู่สบายไม่ได้ขึ้นสวรรค์แน่นอนบอกได้เลย เพราะนบีบอกแล้วว่าใครก็ตามพ่อแม่คนใด ใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยา แล้วเขาบอกว่าเขาอยู่สบายหาเงินอย่างเดียวส่งลูกเรียนไม่มีพ่อแม่คนใดเลยที่เป็นแบบนี้ขึ้นสวรรค์ แม้แต่คนเดียวนบีไม่เคยเจอพ่อแม่แบบนี้เลยขึ้นสวรรค์เพราะนบีไม่เคยเห็นเลย แต่สิ่งที่นบีไปเห็นพ่อแม่และผู้ปกครองที่อยู่บนสวรรค์ไว้แล้วเนี่ย คนมีสภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวครูจะพอสังเขปนับให้เธอฟังบ้างหนึ่ง เหงื่อของเขาไหลที่หน้าผากหยดย้อยเลย แล้วนบีก็ถามเขาว่าทำไมเขาเหนื่อยมาก วิ่งแกร็บส่งของกลางคืนยังไม่ได้นอนเลยหาเงินเขาบอกเขาต้องจ่ายนะฟะกอลูกกับเมียของเขาในครอบครัว คำว่านะฟะกอคือความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ในการจ่ายค่าใช้จ่าย ลูกต้องซื้อตำราเรียนลูกต้องมีปากกาลูกต้องมีนั่นลูกต้องมีนี่ลูกต้องมีชุดการเรียนเขาเหนื่อยมาก แล้วเขาก็ตายกลางทางที่เขายังไม่ถึงบ้านประกาศอินนาลิลละฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน คนที่เสียชีวิตเนี่ยที่สุเหร่ามัสยิดประกาศเมื่อสักครู่เนี่ยทำไมนามสกุลเดียวกับเรา ที่ไหนได้เพราะเอ่ยชื่อมาไอยอของเรานี่เองเราน้ำตาไหลพรากเลยนบีบอกไม่ต้องกลัวแล้ว บิดาคนนี้มารดาอย่างนี้นบีบอกเลยว่าสวรรค์ของเขาแล้วนบีไปเจอเขาแล้วเป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่านั่งปั่นไปจากอยู่ใต้ถุนนั่งซดกาแฟอเมซอนอยู่และคิดว่าตัวเองเนี่ยดีใจลูกสอบได้ที่หนึ่งแล้วตัวเองไปสวรรค์ท่านคิดผิดทางแล้วแหละผมว่าเพราะนบีไม่เคยเจอคนจำพวกนี้เลยในสวรรค์ ประการที่สองนบีเป็นต้นทุนให้กับกำไรการเรียนศาสนาของลูกนี่นบีบอกผู้ปกครอง เขาเป็นต้นทุนให้กับกำไรลูกของเขา ถามว่าลูกวันนี้จะปฏิบัติจะเป็นพ่อค้าเป็นแม่ค้านี่เขาต้องมีทุนรอน ต้องมีเราะซุลมาล ต้องมีต้นทุนในการประกอบสัมมาอาชีพเธอรู้ป่ะต้นทุนเธอคือใคร พ่อ แม่ยอและมะป๋าและมะของเธอ แล้วพวกเธอคือกำไรของเขา ถ้าหากไม่มีทุนอย่างเขากำไรของเราก็ไม่เกิด ก็แปลว่าเวลาเธอไปโรงเรียนนี่เขาเหนื่อยไปส่งเธอ เขาเหนื่อยที่จะกุลีกุจอไปรับเธอ เขาเหนื่อยที่จะต้องถามหาเธอว่าเธอถึงบ้านหรือยัง เขานอนไม่หลับเวลาเธอไม่กลับบ้าน เขานอนไม่หลับเวลาครูบอกว่าเธอไม่มาโรงเรียนหรือมาแล้วไม่ถึง แล้วเขาไม่มีความสุขเลยเวลาครูเขาบอกว่าเธอสอบตกนั่นหมายถึงชีวิตลูกไม่เข้าใจศาสนา ครูไปแจ้งบอกว่าลูกของเขานี่ละหมาดไม่ถูก อาบน้ำละหมาดยังไม่ชัดเจน เวลาสอบภาคปฏิบัติในส่วนที่เป็นฟัรดูอินส่วนปลีกย่อยเล็กๆที่พอจะหยิบยกตัวอย่างมาได้บ้าง และพ่อแม่ก็บอกอะไรลูกเราป สี่แล้วอ่านละหมาดยังไม่ถูกครูมาบอก ก็เลยทำให้เขานอนไม่หลับไม่สบายใจเลยเขาคือทุนของเธอ แล้วเธอคือกำไรของเขา พ่อแม่ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นต้นทุนให้กับลูกพ่อแม่อย่างนี้ขึ้นสวรรค์ครับ เพราะทุกกำไรทุกบาททุกสตางค์เกิดมาจากทุนรอนอย่างพวกเรา เราเอาใจใส่เราดูแลเขา ลูกวันนี้คนที่เขาทำการบ้าน เขาอ่านอาลิฟถึงตัวยาตัวยะ อาลิฟบาตาที่เธออ่านกันในตำราอัลกุรอานหัวเล็ก แล้วเวลามาอ่านกับครูที่โรงเรียนในตอนเย็นหรือตอนเช้าอันนี้ครูไม่รู้ว่าพวกเธอเรียนกันตอนไหน แต่ผู้ปกครองเขาเป็นส่วนหนึ่งในการที่เขาไปซื้อตำราให้เธอ แล้วเขาก็มาสอนลูกบ้างในบางโอกาสเท่าที่จำเป็นที่เขาต้องสอนน่ะเขาว่างบ้าง เขาก็มาบอกกับเธออย่างนี้อย่างนั้นบ้างมาดูลูกอ่านให้ย่อฟังหน่อยเล็กน้อยก็ยังดีนี่คือความรับผิดชอบอามานะห์อัลอุซมา อามานะห์ยิ่งใหญ่ที่ผู้ปกครองคนหนึ่งเขาพอทำได้เล็กๆน้อยๆ